สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม พอดีผมดูดวงให้เสร็จแล้วนะครับ
อ่า
ครับ ดวง คือดวงของคุณนั้นน่ะ เป็น ผมคำนวณออกมาแล้วตกอยู่ที่สองราศีแต่พอดูเนื้อในแล้วน่าจะเป็นราศีสิงห์มากที่สุด ซึ่งจะมีดาวศุกร์เล็งลัคนาอยู่เป็นจุดเสียในดวงเขาเรียกเป็นพินทุบาทก็จะทำให้ ของคุณนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักก็อาจจะมีคู่บ่อย แต่ว่า พอปีนี้นั้นน่ะปีนี้น่ะลัคนาจรน่ะมันโคจรเข้าในเรือนของความรักคู่ครองพอดี ซึ่ง ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีความรักเข้ามา แล้วก็ เรื่องความรักนั้นแนะนำว่า ให้หาความสมพงษ์นะครับไม่ว่าจะคบหาสมาคมกับใครถ้าเราคัดหาความสมพงษ์หรือว่าเรารู้เวลาเกิดเวลาตกฟากของเขารู้วันเดือนปีเกิดอะไรแล้วเนี่ยสามารถหาความสมพงษ์ว่าคนคนนั้น เข้ากับเราได้ดีไหมจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ไปตลอดรอดฝั่งไหมซึ่งถ้าความสมพงษ์เข้ากันได้ดีเกิน 60%ขึ้นไปเนี่ยในลักษณะดวงของคุณน่ะจะไปกลบจุดเสียที่เป็นจุดพินทุบาทในเรื่องความรักได้ก็จะทำให้คนคนนั้นน่ะสามารถอยู่กับเราไปได้ไปตลอดรอดฝั่งอยู่กันได้ไป แต่ว่า พอดูดาวความรักดาวความรักนั้นคือดาวเสาร์และราหู ดาวเสาร์และราหูมันเสียอยู่ แต่ ปีหน้าดาวเสาร์ก็จะโคจรไป เข้าเรือนความรักคู่ครองพอดีซึ่ง ก็จริงๆแล้วอะเรื่องความรักนั้นอะจะเริ่มมีเข้ามาตั้งแต่ปีนี้แหละแต่จะเริ่มชัดเจนจริงๆก็น่าจะเป็นปีหน้าเป็นต้นไป ซึ่งจะมีช่วงเวลาอยู่ตั้งแต่นะ1 2 3ตีว่าประมาณ 3 ถึง 5 ปีนี่แหละจะเป็นช่วงเวลาของความรักของคุณซึ่ง ก็ถ้าเป็นชาวต่างชาติได้ยิ่งดีหรือว่าเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดลักษณะของคู่จะเป็นแบบนั้นถึงจะอยู่กันได้แต่ทั้งหมดแล้วไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็นใครจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วใช่ทันทีต้องดูเนื้อในของคนคนนั้นก็คือดูชะตาชีวิตของเขาว่าจะเข้ากับเราได้ไหมก็คนคนนั้นแหละจะอยู่กับเราได้ไปตลอดแต่ถ้าความสมพงษ์เข้ากันไม่ได้ก็จะตีวงออกไปไกลไกลไกลออกไปเรื่อย นะครับลักษณะความรักของคุณก็จะเป็นแบบนั้นในอดีตก็จะเจอมาในลักษณะแบบนั้นแหละถ้าสมพงษ์เข้ากันไม่ได้ก็จะตีวงออกไปห่างออกไปครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ตรงหมดเลย
ครับผมแล้วปัจจุบันทำ
คนไม่ใช่
อะไรนะฮะ
ถ้าไม่ใช่ก็คือออกไปเลยแป๊บเดียวก็ออกไปเลย
จะตีวงออกไปไกลห่างออกไปแล้วก็ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเลือกดีๆถ้ามีความสมพงษ์เข้ากับเราได้ดีก็จะอยู่กันได้ก็จะอยู่กันได้จะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้แต่ทั้งหมดแล้วอยู่ที่ความสมพงษ์ ไม่ทราบว่าทำงานอะไรอยู่ครับ
อาชีพค้าขายค่ะ
อืมครับผม อาชีพค้าขายดาวจันทร์อยู่ในภูมิปาโลฤกษ์ลัคนาอยู่ในทลิทโทฤกษ์นวางจันทร์ อืมโอเคครับผมภาพรวมก็ถือว่าพอมาในช่วงวัยปลายของชีวิตพอเรามายึดในอาชีพนั้นก็อยู่ได้มั่นคงดีครับอยู่ได้มั่นคงดีที่เหลือแค่ที่มันไม่สมดุลนั้นก็คือเรื่องความรักอย่างเดียว
ใช่
ครับผม นะฮะ
ลูกนี่จะเป็นอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคะอาจารย์ คนเกิดราศีไหนปีอะไรที่จะเข้ากันได้คะ
อืม จริงๆแล้วต้องดูเนื้อในชะตาชีวิตของเขาเราจะบอกที่ราศีนั้นมันหยาบไปเพราะว่า นักโหราศาสตร์ที่เขาเผยแพร่กันในโลกออนไลน์นั้นเขาใช้แค่หลักพื้นฐานแต่ถ้าเราเรียนมาในหลักที่มันสูงจริงๆอ่ะหลักระดับโหราจารย์เนี่ยเราจะไม่บอกว่า คนนั้นจะใช่คนนี้จะใช่เราจะบอกว่าเอาดวงชะตาเขามาดูสิว่าเข้ากับเราได้ไหมสนับสนุนส่งเสริมไปในทิศทางเดียวกันไหมถ้าไปในทิศทางนั้นคนนั้นแหละจะอยู่กับเราได้ฉะนั้นแล้วไม่เกี่ยวกับราศีแต่จริงๆแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าเขาอยู่ในเกิดราศีกุมคือเวลาตกฟากนะไม่ใช่เดือนเกิดเวลาตกฟากเวลาออกจากท้องแม่เขาถ้าอยู่ที่ราศีกุมก็เข้ากับเราได้ถ้าอยู่ที่ราศีธนูก็ได้แต่ว่าเนื้อในก็ยังมีวิธีการหาความสมพงษ์ที่ละเอียดละออมากกว่านั้นอีกครับ ซึ่งจะเป็นใครคนบุคลิกแบบไหนนั้นน่ะเราจะฟันธงจากดวงของคุณน่ะไม่ได้ต้องดูดวงของอีกฝ่ายหนึ่งอันนั้นแหละชัดเจนที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะแม่นมากจะแม่นทั้งดวงเราแล้วก็ดวงเขารู้ทั้งอดีตรู้ทั้งปัจจุบันและอนาคตจะเป็นไงจะรู้ได้หมดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมมีคิวถัดไปอีกขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะกลับขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ